แอดอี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 แอด แอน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 
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่งานประกาศรางวัล ซีซั่น2นะครับ ประกวดร้องเพลง Bangkok Hangout นะฮะขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ที่ ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับ เราไปย้อนดูกันเลยครับว่า แต่ละคนร้องเพลงอะไรบ้างครับ
มิวเสียง
ไว้นะคะ
Everybody wants to rule the world.
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านเพนพบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟน
อาจจะเคยผิดพลั้ง หันหน้ามาฟังกัน สานสัมพันธ์ยืนยาว
หากเพียงร้องและลมยังต้องถึงกันที่ตรงบนนอน คนแรกเธอน้อยทำไมจึงได้ที่
I won't just lay me down and die. I'll take these broken wings and watch me burn across the
ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร
ให้ฉันรอ
เผลอแปลงร่างป่ะพี่
ให้ฉันรอฉันได้ไร เมื่อเธอยังรักและห่วงคุณมากมายจะมีความหวังที่ไหนให้ฉันให้
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
คำที่ขวัญเคยพรอดเคยพร่ำ ทวนทุกคำยังเรียกยังรำเร่าร้อนคงอยู่ แวว
เอาเธอทำไมเธอต้องใจร้ายเกินไป ไม่เคยรับฟังคนนี้เหมือนเธอนั้นไม่มีจิตใจโอ้เธอ
กลัวเพราะใคร เพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอแสงเหมือนตัวของ ดิน
ไม่ อยาก พาขวัญ พิรม จำใจ ขม ใจ ไปจาก
เราไปเริ่มกันที่รางวัลแรกกันเลยนะครับ รางวัลแรกนะครับ คือรางวัลขวัญใจ บางกอกแฮงค์เอาท์นะครับ ทำคะแนนไปทั้งหมด 61 คะแนนนะครับ ทำคะแนนมาทั้งหมด 61 คะแนน คนที่ได้รางวัล ได้แก่ ได้แก่ คุณส้มๆครับ Today is คันฮีครับ ขอแสดงความยินดี
พี่นา
วายนะคะ
เย่
เลิศนะคะ
ไปเลยนางเดียมสู้เขา
ต้องไปไหนคะ
บนเวทีครับ
โอเคค่ะ
ลงน้ำมั้งแหมส้ม
โดดลงไปเลย
โดดลงน้ำ
โอ้ยอยู่ไกลอะถ่ายรูปไม่ได้
เอาออกอยู่ข้างหลังโอเค
เย้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณไลก้าด้วยค่ะ เพราะว่าไลก้าไม่รู้ว่าโหวตนะมันเสียตังค์มันเลยโหวตไปประมาณ
ยังอันนี้ไม่เสียโหวตแบบไม่เสีย
อันนี้โหวตแบบเสีย
อ๋ออันนี้โหวตแบบไม่เสียเหรออ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะหรือว่าโหวตแบบเสียตังค์โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ รางวัลต่อไปได้เลยนะครับ รางวัลต่อไปนะครับ รางวัล ขวัญใจ VIP นะครับ ก็คือจะได้เข้าสู่รอบ top five ทันทีนะครับ ผู้ที่ได้รางวัลนี้ได้แก่
ลุ้นจนกูปวดขี้เลยค่ะ
ซาวหนังผีเหมือนกันเนาะ
คุณ จากัวครับมิเกล
ว้าย
ครับ
ว้ายนะคะ
อาจจะกลัวไม่ออนว่ะไม่อยู่
จะกลัวเหรอว้ายนะคะ
อยู่ไหมอะอยู่ร้านอะไร
ทำคะแนนไปทั้งสิ้น 4,100,000 บาทครับ
โอ้ยนะคะ
โอ้41
ตัวแล้วมั้งเนี่ยโหวตตัวเอง
มากกว่าคะแนนคนได้รางวัล
อยู่ไหมครับ
อ้าวจะกลัวไม่อยู่
ไม่อยู่นะครับ
ไม่อยู่
ไว้
โอเคครับ
เอาจะกลัวไม่ได้เข้ามาหรอไว้นะคะ
ใช่จะกลัวไม่ได้เข้ามา
ถึงบ้านหรือยัง
ดังนั้น รางวัลก็จะตกไปให้ที่สองนะครับ
อ้าว ไม่นะ
โคตรแกง
เอางี้เลยเหรอ
โคตรเป็นตามมาเร็ว
อยู่ไหมครับ
แรงมาก
รางวัลจะตกไปให้ที่สองนะครับ
แล้วเมื่อเช้าเข้ามาอยู่แล้วตอนนี้ทำไมไม่เข้ามาล่ะครับ
จนทัก
ดังนั้นผู้ที่ได้ที่สองนะครับผู้ที่ได้ที่สองนะครับได้แก่
เสียงมันเดินไป
คุณ Today is คันฮีครั
ไอ้ส้ม
บ
ไปเลย
ได้ทั้งหมด1,100,000คะแนนครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ฉันบอกไปกันต้อง4 ล้านนี่400,000เลยนะ
แรงมากนะคะ
ขอบคุณจากัวที่ไม่มานะคะ โอ้ย
ฉันส่งให้แกไป200,000แล้ว
แรงมาก
คือ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนไลก้านะคะที่โหวตให้ส้มๆเกือบจะ10จากเงินเป็นล้านก็ตอนนี้เหลือ100,000ในบัญชีนะคะเพราะไม่รู้ว่าโหวตแล้วมันเสียตังค์ ก็ขอบคุณนะคะ เย่
ของฉัน400,000ย่า
รับ
เดี๋ยวค่อย
เลยนะคะ
อย่ามาทวงบุญคุณอีบ้า
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคนอื่นได้ขอบคุณกูไม่ได้
ขอบคุณจ้า
ดังนั้นนะครับรางวัลขวัญใจ VIP จะได้เข้า top 5 โดยอัตโนมัติแต่จะไม่บอกว่าได้ลำดับไหนนะครับ
ว้าย
เย่
ผู้ที่ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับ5นะครับ
สี่
ผู้ที่ได้รางวัล รองชนะเลิศ4
มันว่า4ป่ะ
รองชนะเลิศอันดับ4นะครับมันข้างหน้าเขียนเลข5ไงก็เลย รองชนะเลิศอันดับ4นะครับ ได้แก่ คุณโพซิมอนครับ มาในบทเพลงน้ำตาแสงใต้ครับขอแสดงความยินดีครับ
ว้าย
ดีใจด้วยค่ะ
ว้ายนะคะ
แบ่งด้วย
เพอร์ซิมอนไว้เพอร์ซิมอนมานะคะว้ายนะคะ
เพอร์ซิมอนมาแล้ว
แต่ใครไม่มานะคะ
โอ้โหนะคะไม่คิดว่าเพอร์ซิมอนจะมานะเนี่ย
อ๋อขึ้นไปนั่งข้างบนได้เลยครับขึ้นไปนั่งข้างบนได้เลยครับ
นั่ง
นั่งบนอัศจรรย์ครับไม่ใช่เป็นนานาครับ
เปาเปาเอ๊ะไม่ใช่ปาวานปิดไมค์หน่อย
เปิดอะไรอ่ะ
โอเคครับขอโทษ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ก็อยู่ไกลๆเห็นเป็นจุดสามจุดอ่ะ นี่เห็น
ต่อไปนะครับ love มากค่ะ love อะไร ต่อไปนะครับ ผู้ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3นะครับ ได้แก่
ไม่ใช่ มานานแต่ว่า
คุณส้มส้ม Today is คันหีในเพลงขวัญเรียมครับ
ว้าย
มีนาปะแล้วอีกอ่ะ
เย้
มีนา
แรงมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เอาทุกตำแหน่ง
เย่นี่
ของแท้จริง
photogenic
เอาไปอีกดอกสามช่อแล้ว
ยอด
สามช่อแล้วนะครับ
ได้แล้วเนี่ย
สามช่อ
เก็บหมดทุกรางวัล
ขอบคุณนะคะทุกคน
เหลืออีก15จะครบ18
ใช่
พอดี
คราวที่หน้าคราวหน้าฝากเบคอนด้วยนะคะเบคอนจะมาลองแทนหนูนะคะ เจอกันค่ะ
ร้องไห้อะเด็ก
ลอง
สามดอกคืนนี้เลยลูกไอ้โบว้าย
รางวัลต่อไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับ2นะครับ ได้แก่
เฮ้เฮ้เลยใช่
คราวิสกี้โฮลิกในเพลงให้ฉันรอแล้วได้อะไรจากนิวจิ๋วครับ
แต่งชุดดีขึ้นมาเลย
ชุดนี้เลย คราวิสกี้โฮลิกในเพลงให้ฉันรอแล้วได้อะไรจากนิวจิ๋วครับ
โอ้ยนะคะเลิศนะคะ เลยนะคะ
ชุดเด่นมาก colorful เวล่า colorful
colorful ชุดนี้ไปเลย
ตายแล้ว
การ
โยนช่อดอกไม้แบบไรเยอะใหญ่มาก
โยนแบบขว้างขว้างขว้างตรงหน้า
ขอบคุณสำหรับ รางวัลนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่โหวตในตรงแท่นโหวตนะครับ ก็คะแนนก็สูงเหมือนกันก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณไมค์ที่
รางวัลต่อไปนะครับได้แก่รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ รองหนึ่งนะครับ
รองหนึ่งคือที่สอง
ผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ คุณซีกออฟจากเพลงคอยพี่ที่บ้านแพนครับ
บอกแล้วมามืดคนนี้
สาวน้อยหน้านวล
ร้องเพราะมาก
มามืดจริง
เอา
ลงมา
ตายแล้ว
ก่อนกันก่อนลุก
เป็นผู้หญิงยิงเรือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กล่าวขอบคุณสักเล็กน้อยครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆด้วยค่ะแล้วก็ เรามาเล่นแบบนี้ให้เยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เก่งมากค่ะ
เก่งมาก
เรามาถึงรางวัลสุดท้ายนะครับ
เก่งมาก
เนฟแน่
รางวัลสุดท้ายผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในซีซั่นที่2นะครับ จะได้กรอบรูปเกียรติยศในห้องสำนักงานแอดมินนะครับ แล้วก็เงินรางวัล1 ล้านบาทพร้อมทั้ง200 Robux นะครับ
ว้าย200 Robux ด้วยนะคะ
ผู้ที่รับรางวัลนี้นะครับ จะต้องมาร้องจะไม่มีสิทธิ์ลงครั้งต่อไปแต่ต้องมาร้องเปิดเวทีนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่
เลิศนะ
ซอสแท็ก
ไม่ได้
ยังไม่จบอีกเหรอคะ
ต้มไข่ในฟอง
คุณ มิโกะนามิจากเพลง Space Test
เพลงมาก ว้ายนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออเลิศ
มงลงแล้วนะคะ
อ๋อ กล่าวขอบคุณเล็กน้อยครับ
ขอบคุณทุกคนมากมากเลยค่ะโหวตก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันค่ะ ขอสู้ๆในครั้งต่อไปนะคะ คนที่แข่งรอบต่อไป ทุกคนร้องเพราะมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอเชิญผู้ที่รับรางวัลทุกคนนะครับขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีครับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคนนะครับ
เก่งแล้วพี่
เปลี่ยนชุดเลยก็ได้วะ
เปลี่ยนชุดนี้
ใครจะกินก็ได้นะเล่นแต่งชุดนี้
ขอบคุณค่ะ
ถือรางวัลด้วยนะครับถือรางวัลด้วยนะครับ
แล้วรายนั้นขึ้นไปทำไมนะ
ไทเกอร์ไปอยู่ไอ้นี่สิตรง
ผู้รับรางวัลนะหนู
อยู่ ไปอยู่ข้างๆคนมงเลยค่ะ
โอเคครับพร้อมนะครับ3 2 1โอเคครับขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ พร้อมนะครับ3 2 1โอเคครับ ขอ รอบนี้ขอผู้ที่เข้าประกวดเมื่อวานครับขอผู้ที่เข้าประกวดเมื่อวานมาถ่ายรูปร่วมกันครับ เฉพาะผู้เข้าประกวดเมื่อวานนะครับ ครับยืนครับยืน พร้อมนะครับ
บังใครไว้เนี่ย ระวัง
3 3 2 1 โอเคครับ ต่อไปนะครับขอเชิญทุกคนเลยครับขอเชิญทุกคนนะครับขอเชิญทุกคนไปถ่ายรูปร่วมกันครับ เชิญทุกคนครับ
ชาละวัน ชาละวัน
หน้าไม่ได้หรอหน้ามืด
หน้ามืดเป็นลมป่ะ
โดนบังไหมเนี่ย ใครบังเดี๋ยวนะขอไปข้างหน้านะตัวเล็ก
ขอบคุณนะครับ นั่งดีๆ